ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Education Channel by ดอกเตอร์ดาว เค เค ยู ค่ะ วันนี้ก็มีสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณวิชาชีพครูนะคะ ซึ่งจิตวิญญาณนั้นเป็นองค์ประกอบสำคัญของความเป็นครูมืออาชีพ ทำให้ครูสามารถที่จะครองตน ครองคน และครองงานได้อย่างมีดุลยภาพนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณวิชาชีพครูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับธิติกรครับ
สวัสดีค่ะ วรดาค่ะ
นพมาศค่ะ
พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
สาขาสังคมศึกษา
คณะศึกษาศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียนที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนครับ
ความหมายของปฏิสัมพันธ์ ทิโบลและเคลลี่กล่าวว่า ปฏิสัมพันธ์หมายถึง การที่บุคคลแสดงพฤติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใดออกมา ซึ่งมีผลต่อการแสดงพฤติกรรมของอีกคนหนึ่ง โดยพฤติกรรมนี้อาจเป็นการสื่อสารที่ใช้คำพูด หรือการกระทำก็ได้ เจมส์และฮิลล์กล่าวว่า ปฏิสัมพันธ์หมายถึง การสื่อสารระหว่างบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป หรือระหว่างกลุ่มสังคมตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป โดยการสื่อสารนั้นอาจใช้วาจาหรือไม่ใช้วาจาก็ได้ กล่าวได้ว่า ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครูกับผู้เรียน เพื่อให้บรรยากาศในห้องเรียนดำเนินไปได้ด้วยดี ปัจจัยที่มีผลต่อการสร้างปฏิสัมพันธ์ หนึ่ง การมีบุคลิกภาพที่ดี สอง การมีกิริยาท่าทางที่เหมาะสม สาม การใช้คำพูดที่สุภาพ สี่ การใช้สายตาที่เป็นมิตร ห้า การมีจิตใจที่ดี และ หก การมีสติปัญญาและไหวพริบที่ดี วิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน หนึ่ง การใช้เวลาร่วมกับผู้เรียน สอง การแสดงความสนใจและเอาใจใส่ สาม สร้างการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้เรียน สี่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียน ห้า เพิ่มบทสนทนานอกห้องเรียนมากขึ้น และ หก เพิ่มกิจกรรมที่หลากหลายและน่าสนใจ การสร้างวินัยเชิงบวก เป็นวิธีจัดการกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเด็กอย่างสร้างสรรค์ โดยไม่ใช้วิธีการลงโทษ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายให้เด็กรู้จักควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของตัวเอง เพื่อให้เด็กเกิดการปรับพฤติกรรมไปในแนวทางที่ดีขึ้น เทคนิคการสร้างวินัยเชิงบวก หนึ่ง ชมเชยนักเรียนโดยเจาะจงตามสมควร สอง ครูผู้สอนควรยืนในระดับสายตากับนักเรียน สาม เปิดโอกาสให้นักเรียนมีทางเลือกในเชิงบวก สี่ ใช้วิธีการเบี่ยงเบนพฤติกรรมแทนการสั่งให้หยุด ห้า ควรให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน หก ใช้โทนเสียงปกติในการพูดคุยกับนักเรียน เจ็ด สอนให้เด็กรู้จักเลือกที่จะทำอะไรก่อนและหลัง แปด กำหนดเวลาการทำกิจกรรมต่างๆในชั้นเรียน เก้า ครูควรบอกความรู้สึกชื่นชมกับนักเรียน และ สิบ ส่งเสริมให้นักเรียนทำความเข้าใจตัวเอง
หลังจากที่เราได้เรียนรู้การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน เราไปรับชมวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ขอให้คุณผู้ชมได้ยิ้มกับคุณครูที่ดีๆก่อน บอกก่อนเลยนะคะว่าคุณครูดีๆเนี่ยมีเยอะมากจริงๆ แล้วครั้งนี้เป็นช่วงหยุดไปเสาร์อาทิตย์ พอเปิดมาปั๊บวันจันทร์ คุณครูท่านนี้ยืนรอกับนักเรียนเขาจะมีป้ายอยู่ด้านหน้า เอาอันไหนลูกเลือกเลยค่ะ หน้าห้องเขาจะมีป้ายบอกเอาไว้คุณจะเอาอะไรอ่ะ มีหัวใจ ไฮไฟ จับมือ
เออ
จะเต้นหรือจะไหว้
ฮะ
นี่คนนี้เป็นผู้ชายแมนๆชนกันน่าสวัสดีค่ะก็มี
อ๋อมือชนกันหน่อย
สวัสดีค่ะคุณครู เอาหัวใจกอดหน่อย โอ้ยคิดถึงค่ะ
อืม
เพราะว่านี่คือคุณครูปุ๊กกี้นะคะ คุณครูภัทราวัลย์เหล่าสมบัติ ครูสาวสวยจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกุมภาวาปี แล้วมาอย่างนี้ทุกวันคุณดูชุดน้องเขาสิเปลี่ยนและเน่เต้นเต้น
อืม <chuckles> อ้าว เฮ้ย ชอบอันนี้
เออ บางวันบอกว่าวันจันทร์เรากอดกันแล้ว เดี๋ยววันอังคารเราจับมือ
ครับ
วันพุธเราสวัสดี วันพรุ่งนี้เราค่อยเต้น เด็กๆก็เลือกตามที่น้องชอบเลย นี่ ดูคนนี้ซะก่อนโอ้คิดท่าเต้นมาจากบ้านเลยวันนี้จะเต้นท่าไหนนะคะ นี่คือความน่ารักจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเชื่อเหลือเกินนะคะว่าคุณครูที่ใส่ใจเด็กๆเนี่ยยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะ
ใช่
ถือว่าเป็นรอยยิ้มดีๆที่คุณพ่อคุณแม่เห็นแบบนี้ส่งลูกหลานไปเรียนก็สบายใจค่ะ
ครับ
ต่อไปเราไปรับชมบทสัมภาษณ์จากคุณครูต้นแบบทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
คุณครูท่านแรก อาจารย์ ดอกเตอร์ลัดดาวัลย์ สีพาชัย ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาศาสตร์ คุณครูคิดว่าปฏิสัมพันธ์ของคุณครูช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ของผู้เรียนได้หรือไม่ อย่างไร
การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน เป็นส่วนช่วยในการสร้างบรรยากาศภายในห้องเรียนให้เกิดการผ่อนคลาย ซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างปฏิสัมพันธ์ที่ผู้สอนกับผู้เรียนมีต่อกันนั้น ได้แก่ การสัมผัสทางกาย เช่น การแตะต้องตัวนักเรียนตามความเหมาะสม เวลาที่เขาพูดจาดี หรือสามารถตอบคำถามได้เป็นอย่างดี การกล่าวชื่นชมนักเรียน ซึ่งเป็นการช่วยสร้างกำลังใจให้แก่นักเรียน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน
คุณครูคิดว่ามีปัจจัยใดบ้างที่จะช่วยเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนในห้องเรียนได้
ปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน คือ ครูต้องเปิดใจกว้าง ยอมรับในความแตกต่างของผู้เรียน เพราะนักเรียนแต่ละคนล้วนมีความถนัดและมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน
คุณครูท่านที่สอง คุณครูสุรภพ นาคนชม ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร คุณครูมีวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนอย่างไร
สำหรับวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนนะครับ คุณครูสุรภพบอกพวกเราว่าอันดับแรกคือยึดหลักมนุษยสัมพันธ์นะครับ เริ่มต้นด้วยการให้ความสนใจเด็กนะครับ ถามเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบ เพื่อให้นักเรียนมองว่าครูเนี่ยมีความเอาใจใส่นักเรียน และต้องการช่วยเหลือนักเรียนในเวลาที่เขามีปัญหา แล้วก็เข้าใจความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคนครับว่า นักเรียนเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกัน และถ้าหากเป็นครูมืออาชีพนะครับ ก็ควรที่จะมีหลักธรรมในการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียนนะครับ ซึ่งคุณครูสุรภพนะครับ ก็ยกตัวอย่างหลักธรรมก็คือพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตเพื่อการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ ประกอบด้วยสี่อย่างครับ คือ หนึ่ง เมตตา คือครูจะต้องมีความรัก ความเอาใจใส่ ความปรารถนาดีให้กับเด็กทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นเด็กดื้อหรือว่าเด็กดี ครูก็จะต้องให้ความเมตตากับนักเรียนให้มีความทั่วถึงนะครับ สองครับ กรุณา คือครูเนี่ยจะต้องให้ความช่วยเหลือนักเรียนให้คำแนะนำที่ดีแก่นักเรียนนะครับ สาม มุทิตา คือครูจะต้องให้แสดงความยินดีเมื่อนักเรียนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการให้รางวัลเพื่อช่วยเสริมแรงทางบวกให้แก่นักเรียนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อุเบกขา คือครูต้องมีการวางใจที่เป็นกลาง เช่น การวัดผล คือครูเนี่ยจะต้องมีการวางใจที่เป็นกลางในการประเมินเด็กนะครับ ทุกคนให้เท่าเทียมกัน และจะทำให้ครูเนี่ยกับนักเรียนนะครับ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันได้ครับ
คุณครูมีวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนอย่างไร
สำหรับวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนนะครับ คุณครูสุรภพได้บอกกับพวกเราว่านะครับ ครูจะต้องมีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับนักเรียน ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราต้องให้ผู้เรียนนะครับได้ทำการรู้จักกันก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือให้กิจกรรมนักเรียนนะครับ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งมันจะเกิดได้กับกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ ก็คือ cooperative learning นะครับ ซึ่งรูปแบบกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรม Think Pair Share นะครับ คิดและคุย ก็คือเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมการเรียนรู้แบบโต๊ะกลมนะครับ ก็คือให้นักเรียนแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับคือกิจกรรมการเรียนรู้แบบจิ๊กซอว์นะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ก็คือมันจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนนั่นเองครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้รับชมบทสัมภาษณ์จากคุณครูต้นแบบทั้งสองท่านไปแล้ว เราก็สามารถสรุปวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ ระหว่างครูกับผู้เรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนได้ดังนี้ค่ะ
การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน สามารถเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เพิ่มมากขึ้นได้ โดยอาศัยวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียน และการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับผู้เรียน นอกจากนี้ต้องออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
พวกเราขออนุญาตน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ความว่า การให้การศึกษานั้นกล่าวโดยจุดประสงค์ที่แท้จริง คือ การสร้างสรรค์ความรู้ ความคิด พร้อมทั้งคุณสมบัติ และจิตใจที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในตัวบุคคล เพื่อช่วยให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและราบรื่น ทั้งสามารถบำเพ็ญประโยชน์สุขเพื่อตน เพื่อส่วนรวมได้ตามควรแก่อัตภาพ ผู้ทำหน้าที่ด้านการศึกษาทุกฝ่าย ทุกระดับ ควรจะได้มุ่งทำงานเพื่อวัตถุประสงค์นี้ยิ่งกว่าสิ่งใด พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง
หากทุกท่านชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และที่
และที่สำคัญ
และที่สำคัญอย่า
สำคัญอย่า
อย่า
ลืมกด
ลืมกดกระดิ่
ลืมกดกระดิ่ง
กระดิ่งเฮ
ง
้
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้